ใครนะเอ็นเกตและใคร
กี่คนวะนะ
กูเช็คโอซี
กูเช็ค
เปลี่ยนบูท
ขายไปก่อนขายไปก่อนอย่าลืม
อ่าปั๊บชื่อตัวคิวนะฮะมันคือตัวคิวนะ Q Q I อ่ะ
สวยสวยสวยใจเย็นใจเย็น
เดินถอยมาเดินถอยมาเล่นแล้วเดินถอยมา
เข้าเอ็นเกตตัวหน้ามันตัว
เฮลเบิร์ดเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยสวยจะตาย
ขายต่อขายต่ออย่ายืนอย่ายืนขายต่อไม่ไหวนะต้องขายออกไหม
แต่ก็ถอยอ่ะ
รับยังบอย
รับหน่อยรับยังบอลหน่อยรับยังบอลหน่อย
สวยรับได้รับ
สวย
ถอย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 
สวยถอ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 ย
มาถอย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 มา
ถอยมาถอยมาถอยมาวิ่งยาววิ่งยาวยูอัพยังบอยก่อน
สวยว่ะ
เซ็ตได้ปะเออนี่แหละภาพนี้แหละที่ต้องการยูอัพมีจูรีเซ็ตไหมน่ะ
ไม่มีไม่มีพี่
โอเค
เราเราคนน้อยกว่าเราคนน้อยกว่า
สวยสวยสวยเรื่องนี้แหละเห็นไหมมันโลเลยเนี่ยค่อยๆถอดมันมีไฟ
นี่นั่งคนดีอ่ะยอดเลย
นานาไม่พอด้วยต้องริมเพิร์ดกันนะผมว่าเห็นใส่มัดหลอกกันหลายคนต้องเข้าโชว์เล็กกว่านี้หน่อยใครดิ
ถอยอีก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 
เอาโชคเล็กเอาโชคเล็กดิ
นี่นี่ตรง
ลงล่างเหรอ
มีเสื้อไฟอ่ะเปิดเสื้อเพื่อนหน่อยพี่
อุ้ยโดนเป่า
ออกให้ได้ออกให้ได้ออกออกไปให้
รับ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 
รับแล้ว
เดี๋ยวรับยังบอยรับยังบอยรับยังบอย
สวยสวย
สวยสวยเสื้อเฟยยังมีเสื้อเฟยอย่าลืม
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
รับเพื่อนรับเพื่อนรับไปเรื่อยๆรับไปเรื่อยรับไปเรื่อย
มาใครมาออกมาออกมา
รับอีกรับอีกยอดยอด
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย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 
ออกมาถอยไปก่อนรอรอรออีรออีถอยมาถอยมาเล่นดีเล่นดีเล่นดี
โอ้โหมานาหมดมานาหมดกันใหญ่เลย
ใช่ใช่ใช่พุทวิ่งขายยาวๆเลยมานาหมดอ่ะขายยาว
ยาวเลยยาวเลย
ขายยาวๆขายยาวขายยาวให้มันตามมารอบมันตามมาขายยาวขายยาว
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนโอเค
มันหนีแล้วเนี่ย
มันน่าจะหมดแล้วนะ
นั่นแหละคุณใส่มัดหลอกกันไงผมว่าจะบอกเนี่ยต้องทีพร้อมกันนะนัดกันนะ
ฟ้าอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวหายเดี๋ยวหายข้างหลังลึกเลยเดี๋ยวละมาละมาละ
เดี๋ยวมันไม่กล้าเข้าเลยไหมเริ่มหลอนเข้าไม่
ที่เล่นโคตรดีอ่ะพี่
มาแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่เปลี่ยนหัวไม่ต้องเล่นเล่นไปได้ก่อน
ใจจริงผมก็อยาก
ยืนยืนค้ำไปยืนค้ำไป
มาร์คพาร์มันให้หน่อยได้ป่ะชื่อตัวคิว
มาร์กแล้วครับ
คิว ไอ อ่ะ
ถึงหัวมา
ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ
นั่นแหละโลโลออกมาฮิว
เดี๋ยวแม่ไฟแม่งอิมแพคจัดเลยอ่ะ ไอ้แม่งอิมแพคจะสับ
ไว้ถ้าคุณนัดนัดเอ็นเกตกันผมว่ามันตายนะถ้าควร
ตาย
ใช่
รับดีๆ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 ก่อน
รออีพร้อมกันนะไม่งั้นมันเราเรา
มาผมมาแล้วมาผมมา
รับเพื่อนก่อนรับเพื่อนก่อนพาจะตาย
เราไฟก่อนไหม
รับเพื่อนก่อนทำเพื่อน
เอาให้เอาให้เต็ม
มาเติมอีกแล้วเนี่ยเย็ดแม่
ไม่เหรอ
เล่นเป็นทั้งวันน่ะไอ้เหี้ย
ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
หลบ skill ด้วยนะอย่าปล่อยมันใช้
เดี๋ยวเลือกลงอีจะเอาตัวไหนเอาเลยนะ
จริงๆเราควรไปเติมด้วยพี่พี่เบียร์
เราเราคัดตัวที่มันแหลมอะ
เหมือนมันรอเคาน์เตอร์
พี่เบียร์เราไปเติมทันแน่ๆเลยเพื่อนรับอยู่
ไปปะล่ะไปวิ่งออกเลยเมาจะเข้าทางไหนไม่รู้เลย
นั่นแหละแต่มันก็ต้องไปอะพี่ไปดูก่อน
ใจผมอยาก reset เท้าตัวเองมาก
มันแรงจังวะไอ้เหี้ย คิวเดียว
กันยับยับอะ
คุณคัดตัวหน้าก็ได้นะให้มันโลสักหน่อยปะยีพร้อมกันนะถ้าใครต่อ
position เสียด้วยแค่แค่ position เนี่ยพี่ตอนใครเข้าไปแล้วอ่ะโดนมันดึงเข้าไป
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยังหนีนะหนีนะสาม
มันมันมีตัวแคป
โอ้ยอัพอัพอัพแม็กอัพแม็กอัพ
มันใช้ skill ดึง
ไม่ได้เข้าไม่ได้ถอยมาถอยมาติดครบติดครบติดกำแพง
เจ็บแล้วมันเจ็บแล้วเรียนเจ็บเจ็บ
ไฟใจกำแพงไปแล้ว
มันเล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยมันเล่นเราไม่ได้กันใจเย็น
รับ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 
ถอยเข้ามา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 
ไฟก็ได้นะน่ารำคาญ
ไปมันกลางกำแพง
เฮ้ยเฮ้ยได้ปะ
ไอ้เหี้ยไม่มีปาดไม่มีปาดถอยกลับไปกลับโชกกลับโชก
ถอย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 มาถอยมา
แต่มันก็มีภาพไฟอยู่นะโคตรตัวโคตรสวย
ต้องลงพร้อมกันอ่ะ
อืมพี่ไม่ทันไงเมื่อกี้พี่โดนขัด
กำลังวิ่งไปใจ
อัพทันว่ะเมื่อกี้
พี่เบียร์เจอประตูก็บอกนะพี่โอ้น้ำตามไป
ได้เลยออกมาทิ้งเข้าบอสคุณเมาส์อยู่
ถ้าเข้าเมาส์แล้วออกออกอ่า นอตอีทอ่ะ
โอ้ยเข้าไม่ได้เลย
มันต้องซ้ำหรือเมาส์วะพี่
เมาส์ครับเมาส์เมาส์
อย่าลืมดูเซตตัวเองดิ
เฮ้ย
เดี๋ยว
เติมก่อนก็ได้
จุ่มของเจอ
ไฟไฟไฟโดนกำแพงว่ะโดนกำแพงแม็กฮิวฮิวนิดหน่อยนะ
ฮิวฮิวฮิว
ไม่ได้มันติดกำแพง
ไม่มีกำแพงละ
รอรอกำลังเสริมยื้อไว้กำลังเสริมยื้อไว้กำลังเข้า
ผมจี้ไฟนะตอนนี้
เราได้เปรียบภาพเราได้เปรียบ
พวกคลินิกพวกคลินิกยัดเลยยัดเลยยัดเลย
ฟองมันในเกตก่อนนะ
ระวังระวังระวังคุณจะตายนะคุณจะตาย
รับอยู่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 
รับกันก่อนวะระวังเพื่อนตายนะเฮ้ยสวยสวยชาน
ตายตาย
สวย โอเคไม่ต้องไปแล้วเลยจบละ
เขาตายเขาตาย
ไม่ต้องไป
ภาพนี้
เฮ้ยข้างหลังมาข้างหลังมา
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยโดนเติร์ดเลยครับโอเคทำใจว่ะดูภาพแล้ว
โอเค
ต้องปล่อยวะไม่ได้
ปล่อยเลยปล่อยเลย
หนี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 ที่โดนเติร์ดเฉย พวกเพื่อนมันหรือว่าอีกที่
เฮ้ยผมจะโดน double blade เทียบสี่ค่าไอ้สัตว์ อย่าขอร้อง เว้ยเออ
ไปเลยไปเลยรีบเลย
เจ็ด
แมปชื่ออะไรนะตรงนั้น
พี เอ
ขาดที่นี่ไหมแม่ ปล่อยเลยปล่อยเลย
รอดไหม
ไม่รู้
มันเยอะเลยเหรอ
อีกตี้หนึ่งอะครับ
ไอ้
ต้องเล่นแล้วแม็กต้องเล่นแล้ว
ไอ้พวกเด็กน้อยกูมาแล้ว
เรียกเขาตี
ตายเอาได้เยอะไปเอาเรียบร้อย
เหี้ยที่ไอ้ เทียบแปดกูไล่กลับไปนอนเลยนะ เห็นแล้วคันตา
เข้าประตูเข้าประตูเข้าประตูประตู
เอาไม่ได้ติดคอมแบท
ขวามือพี่เอาไม่ไม่ติดพี่ไม่ติด
ได้ได้ได้ยัดเลยไปยืนยัดเลยยืนยัดเลยยืนยัดเลย
คือถ้าพี่ถ้าพี่จบไปแล้วเขาได้พี่เอา
ไม่ติดไม่ติด
อ๋อโอเคตก